สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกรกฎทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงความรักให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะ ก็เช่นเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเปิดออกเป็นสาม part นั่นก็คือ part ของคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคู่รักที่มีประเด็นและมีปัญหาค่ะสำหรับ part ของคู่รักที่มีประเด็นและมีปัญหาเมย์อยากให้คุณเป็นคนที่เพิ่งเลิกลากันไป และยังคงมีความรู้สึกถึงกันค่ะ หรือคุณอยากจะมาอัปเดตพลังงานระหว่างคุณกับเขาและความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ว่าเมย์อยากให้คุณเป็นคนที่ยังคงมีความรู้สึกถึงกันอยู่นะคะสำหรับคนที่เลิกกันไป ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีแล้วอะค่ะ เมย์อยากให้คุณดู part ของคนโสดได้เลยนะคะ เพราะว่านานขนาดนั้นแล้วคุณกับเขาไม่ใช่คู่รักกันแล้วนะคะสำหรับ birth chart นะคะเมย์แปะไว้ให้คุณในใต้คลิปวิดีโอแล้วค่ะ คุณสามารถที่จะไปเช็คกันได้เลยนะคะ
ก่อนที่เราจะไปเปิดดวงให้กับคุณค่ะ เมย์ขอประชาสัมพันธ์สำหรับลูกดวงหรือว่าผู้ที่สนใจอยากเรียนอ่านไพ่ค่ะ ตอนนี้เมย์เปิดคอร์สเรียนอ่านไพ่ทาโร่ขั้นพื้นฐาน จะเป็นการเรียนออนไลน์สอนความหมายของไพ่ขั้นพื้นฐานฉบับหมอเมย์ค่ะ สามารถที่จะทบทวนบทเรียนได้ตลอดค่ะ แล้วคุณสามารถที่จะเรียนได้ทุกเวลาค่ะ เพราะว่าเราเรียนผ่านคลิปวิดีโอค่ะสำหรับค่าครูนั้นตามกำลังศรัทธาค่ะ ลงทะเบียนคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ และพิเศษค่ะ เมย์รับเพียงแค่ ยี่สิบ ท่านเท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คนโสดค่ะ คนโสดชาวราศีกรกฎนะคะ เดี๋ยวดูหน่อยนะคะว่าลัคนาราศีของคนที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณในเดือนนี้นะคะ จะเป็นราศีอะไรนะคะ ราศีแรกนะคะ ราศีธนูค่ะ ธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ราศีกรกฎค่ะ ราศีกันนะคะ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดู energy ของคนโสดนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้กันหน่อยนะคะ เมย์รู้สึกว่าคนคนนี้เขาจะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณในรูปแบบของเพื่อนก่อนนะคะ เพื่อนมิตรภาพที่ดีค่ะ หรือว่าคุณกับเขาอ่ะอาจจะแบบอยู่ใน friend zone นะคะ เรียบร้อยแล้วแหละทีเนี้ย คนคนนี้เป็นคนที่มีอิสระในชีวิตสูงมาก แล้วก็เป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีค่ะ คนคนนี้มี energy ของความเป็นเด็กด้วยอะค่ะ หรือว่าอาจจะมีอายุที่น้อยกว่าคุณ คนคนนี้เป็นคนที่ทำอะไรใจร้อนนะ แล้วก็เป็นคนที่แบบทำอะไรรวดเร็วนะคะ คุณอาจจะเห็นได้เลยค่ะว่าคนคนนี้เวลาเขาทำอะไรอะ เขาจะทำอะไรแบบจริงจังมาก แล้วก็เป็นคนที่แบบทำอะไรเร็วมากๆเลยอะค่ะ คนคนนี้เมย์มองว่าหนึ่งเลย คุณอาจจะได้เจอกับเขาในที่ทำงาน หรือว่าการงานของคุณนี่แหละค่ะ จะนำพาให้คุณกับเขาอะค่ะ ได้รู้จักกัน อืม ในบางท่านนะคะ คุณอาจจะมีการไปทำงานที่อื่น หรือว่ามีการเดินทางไปทำงาน แล้วก็ทำให้คุณได้เจอกับคนคนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ในเรื่องของการงานอะมันจะเป็นในช่วงเวลาที่คุณเหนื่อยล้าจากการทำงาน แล้วก็หาเวลาพักผ่อน ออกเดินทางท่องเที่ยวแบบนี้ค่ะ คุณก็จะได้เจอกับคนคนนี้ ในบางท่านนะ คุณอาจจะเคยรู้จักกับเขามาก่อนหน้านี้แล้วด้วย อาจจะแบบเคยพูดคุยกัน แล้วก็มีโอกาสได้กลับมาเจอกันใหม่ ได้กลับมาพูดคุยกันใหม่นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ เมย์มองว่าคนคนนี้เป็นคนที่ฉลาดมากค่ะ อืม เป็นคนที่ฉลาดแล้วก็มีชื่อเสียงแล้วด้วยค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีหน้าตาดี เขาอาจจะมีชื่อเสียงในแวดวงของเขานะ หรือว่าเขาอาจจะโดดเด่นในกลุ่มที่เขาอยู่ในสังคมที่เขาอยู่อะค่ะ ทีเนี้ยคนคนนี้เมย์มองว่าหนึ่งเลยเขาเป็นคนที่มีหน้าตาดี สวยหล่อนะคะ ดูมีเสน่ห์ อ่า เขาอาจจะ popular ในแวดวงของเขาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนใครๆก็สนใจ ไม่ว่าจะไปที่ไหนอะค่ะ เขาจะมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนให้ต้องหันมามองเขาอะ คนคนนี้ อืม คนคนนี้จะเข้ามามอบความรักความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคุณนะคะ คุณจะเหมือนกับได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนคนนี้ใหม่ ไม่ว่าคุณจะเคยรู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าความสัมพันธ์มันไม่พัฒนา หรือว่าคุณอาจจะอยู่ใน friend zone กันมานาน แล้วก็ห่างหายกันไป ได้วนกลับมาเจอกันอีก ไม่ว่าคุณจะเคยรู้จักเขาหรือว่าเพิ่งจะรู้จักเขาอะ แต่เมย์มองว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะพัฒนาได้ แต่คุณอาจจะไม่รีบนะ ชาวราศีกรกฎ คุณอาจจะไม่รีบในความสัมพันธ์นี้ แต่คนที่รีบอะน่าจะเป็นฝั่งเขามากกว่านะคะ เมย์มองว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี้ย คนคุ้นเคยของคุณเนี่ยมีโอกาสนะคะ ที่จะกลับมามอบความรัก จะกลับมา แชทหาคุณใหม่หรือว่านัดเจอกับคุณน่ะ เมย์มองว่าเขาเป็นคนคุ้นเคยของคุณนะ เป็นคนคุ้นเคยอะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยเจอเขาหรือว่าเขาเป็นโอกาสใหม่ๆ เป็นคนใหม่ๆในชีวิตของคุณน่ะ คุณอาจจะจัดเขาไว้ใน friend zone ก่อน แบบคุยกันเป็นเพื่อนไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ค่อยรีบ ยังแบบดูๆเขาไปอะ โอ้โห ในเวลานี้ค่ะ ไพ่ชัดมากเลยนะ ชาวราศีกรกฎ เปิดหัวใจของคุณนะคะ เปิดใจของคุณเพื่อที่จะต้อนรับความรักค่ะ ที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณแล้วค่ะ ยิ่งคุณเปิดหัวใจนะคะ ให้กว้างมากเท่าไหร่ คุณนะคะ ก็จะได้รับความรักที่มากขึ้นเท่านั้นค่ะ เปิดหัวใจของคุณให้กว้างๆค่ะ ในเวลานี้ความรักกำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณแล้ว รอบที่แล้วอาจจะไม่สำเร็จ แต่เมย์รู้สึกว่ารอบนี้สำเร็จแน่นอนค่ะ ถ้ารอบที่แล้วคุณกับเขาอาจจะแบบเคยคุยกัน เคยนัดเดทกัน แต่ว่าเรารู้สึกดีอะ แต่ ความสัมพันธ์มันหยุดชะงักไป มันไม่สำเร็จ มันไม่ถึงฝั่ง แล้วก็ไม่ถึงเป้าหมายเนี่ย เมย์มองว่าครั้งนี้อะค่ะ มันจะสำเร็จแล้วนะ ไม่ว่าคนที่เป็นคู่กันนะคะ ไม่ว่าจะห่างกันนานแค่ไหน ไม่ว่าจะมีเหตุให้ห่างกันหรือว่าแยกย้ายกันไปกี่ครั้งต่อกี่ครั้งอะค่ะ ด้วยคำว่าเนื้อคู่อะค่ะ จะนำพาให้คนทั้งคู่ได้กลับมาเจอกันใหม่นะ ในเวลานี้ค่ะไพ่อยากให้คุณนะคะ รักตัวเองให้มากๆค่ะ แล้วก็เติมสิ่งที่คุณอยากได้ ไม่ว่าคุณอยากได้อะไรอะค่ะ คุณจะต้องเริ่มจากตัวเองก่อน ถ้าคุณอยากได้ความรักที่ดีค่ะ คุณจะต้องเป็นความรักที่ดีให้กับตัวเองก่อน ถ้าคุณอยากได้ความสุข คุณต้องเป็นความสุขให้กับตัวเองก่อนค่ะ ในเวลานี้ไม่ว่าคุณจะปรารถนาสิ่งใด ไม่ว่าคุณนะคะ จะต้องการสิ่งใด คุณจะต้องมอบให้ตัวเองก่อน คุณจะต้องเป็นจุดเริ่มต้นให้กับตัวเองก่อนนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับสิ่งต่อๆไปที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสดชาวราศีกรกฎค่ะ เดี๋ยวเมย์ขอไปเปิดดวงให้กับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันต่อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ใน part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาเช็คลัคนาราศีนะคะ ของคนที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณในเดือนนี้ แล้วก็รวมถึงคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ ราศีแรกค่ะ ราศีกุมค่ะ ธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกรนะคะ ราศีตุลค่ะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักของคุณและเขาคนนั้นกันก่อนเลยนะคะสำหรับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันสามารถที่จะสลับกันก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเมย์แนะนำให้คุณนำไปปรับใช้ในหน้างานของคุณอีกทีนะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาเช็คสถานการณ์ความรักของคุณกับเขา อืม คุณสู้มากเลยนะชาวราศีกรกฎ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อะค่ะ คุณสู้มากเลยนะเมย์รู้สึกว่าคุณอาจจะรอเขาในพื้นที่ของคุณมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ความรักของคุณในครั้งนี้อะค่ะ มันมีความสุขนะ แต่มันมาพร้อมกับความไม่ชัดเจน มันมาพร้อมกับคำถามที่เกิดขึ้นในใจของคุณนะคะ คุณเหมือนคนที่แบบเฝ้ามองเขา เฝ้ารอเขา แล้วก็ มอบความรู้สึกดีๆให้กับเขา มีความคิดถึง คุณอาจจะดีลกับคนที่แบบเขาเป็นชาวต่างชาติด้วยก็ได้นะคะ มีในเรื่องของระยะทางน่ะ ยิ่งถ้าคุณกับเขาห่างไกลกันนะคะ มันจะยิ่งแบบมีความคิดถึงให้กันและกันน่ะ มันจะยิ่งมีความคิดถึงที่เกิดขึ้นในใจของคุณอะเนาะ คุณเหมือนคนที่แบบเฝ้ามองเขา เฝ้ารอเขา แล้วก็เหมือนกับมีความรักให้กับเขาแหละอะ มีความรักให้กับเขา มีความคิดถึงนะคะ ที่เกิดขึ้นในหัวใจของคุณเนี่ย ทีนี้ความสัมพันธ์เนี้ยเมย์บอกเลยค่ะว่าหนึ่งอะมันมาพร้อมกับความสุข แล้วมันก็มาพร้อมกับความไม่ชัดเจน คุณไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ มันเลยทำให้คุณรู้สึกงง แล้วก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นยังไง มันจะพัฒนาได้ไหม แบบเนี้ยค่ะ เมย์บอกเลยว่าคุณสู้มาก ชาวราศีกรกฎ คุณค่อนข้างที่จะสู้ในความสัมพันธ์นี้ คุณมีความรักให้กับเขา คุณ ค่อนข้างที่จะเติมกำลังใจให้กับตัวเองอยู่เรื่อยๆเลยอะค่ะ คุณรู้สึกว่าทำไมอะคนคนนี้ ถึงผูกพันกับคุณจังเลย ตัดเท่าไหร่เนี้ยก็ตัดไม่ขาด คุณพยายามที่จะหาคำตอบให้กับตัวเองนะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันคืออะไร ทั้งๆที่มันไม่ชัดเจนอะเรารู้อยู่แล้ว ทั้งๆที่เราก็เห็นความสัมพันธ์เนี้ยในรูปแบบของความเป็นจริงนะ แต่ทำไมความสัมพันธ์เนี้ยมันตัดกี่ครั้งกี่ครั้งมันไม่ขาด เรายังคงมีความผูกพันกับคนคนนี้ และยิ่งห่างไกลกัน ยิ่งเราไม่คุยกันนะคะ มันยิ่งทำให้คุณคิดถึงเขา แล้วมันก็จะมีแรงดึงดูดที่ดึงดูดคุณทั้งคู่ให้เข้าหากันอยู่ตลอดเวลา เหมือนคุณเจอคนที่ใช่ เหมือนคุณเจอคนที่คุณรู้สึกว่าเขาคลิกอะ อืม คนคนนี้น่าจะเป็นคนใหม่ๆในชีวิตของคุณเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนใหม่ๆนะ เมย์บอกเลยว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีการเริ่มต้นใหม่อยู่หลายครั้ง ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะทำให้คุณเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้ค่ะ จะเผาผลาญพลังงานคุณมากแค่ไหน คุณจะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ และคุณจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้เสมอเลย คุณไม่เคยมองเขาเป็นเรื่อง toxic ในชีวิตของคุณ คุณมองเขาเป็นเรื่องดีๆในชีวิตของคุณ แล้วคุณก็เหมือนกับ มอบความรักให้กับเขาอยู่เสมออะชาวราศีกรกฎ ถ้า energy นี้เป็นของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเดือน พฤศจิกายนนี้กันค่ะว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไง เมย์มองว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย คุณจะปลดปล่อย energy ต่างๆที่ คุณรู้สึกไม่โอเคให้ออกไปจากชีวิตของคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าแบบเราคิดถึงเขามากเกินไปละ คุณอาจจะพยายามไปหาอะไรทำ รู้สึกว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ คุณจะมีความสุขมากขึ้น คุณจะเป็นคนโสดที่แบบ ดูแฮปปี้กับชีวิตของตัวเองนะ เอาจริงๆแล้ว ในเดือนนี้เมย์รู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้คาดหวังความสัมพันธ์นี้แบบเมื่อก่อนแล้ว ถ้าสถานการณ์ก่อนหน้านี้ค่ะ คุณคอยให้กำลังใจ คุณคอยแบบเติมใจ เติมไฟให้กับความสัมพันธ์นี้ให้มันขับเคลื่อนไปได้เนาะ ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณจะเริ่มวางแผนบางสิ่งบางอย่างกับตัวเอง เป็นการวางแผนที่ ทำให้ตัวคุณรู้สึกดีขึ้น แล้วก็มีความสุขมากขึ้น ในเรื่องของความรัก คุณก็จะยังคงมีความรักให้กับเขาอยู่ แต่ทีเนี้ยประเด็นเลยอะในเดือนพฤศจิกายนเนี้ยมันจะมี ความเสียใจเกิดขึ้นนะคะ ต้องขอบอกชาวราศีกรกฎไว้เลยว่าในเดือนเนี้ยคุณอาจจะ รู้สึก มีน้ำตาซึมในความสัมพันธ์นี้นิดนิดนึง ในเดือนนี้ ไม่อยากให้คุณลดความใจร้อนของคุณหรือว่าการทำอะไรโผงผางหุนหันพลันแล่นโดยที่คุณอาจจะไม่ได้คิดไว้ก่อน คุณอาจจะเหมือนกับ คนที่สั่งสมมานาน อย่างเช่นว่าความสัมพันธ์นี้มันทำให้คุณมีคำถามมานาน แล้วคุณอยากที่จะได้รับคำตอบในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยว่าเฮ้ยมันจะสิ้นปีแล้วนะ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่ได้ถูกพัฒนาเลยทำไมแบบ มันนานแล้วนะ เราคบกันมานานแล้วนะ แล้วแบบมันจะยังไงอะไรแบบนี้ค่ะนี่ไม่ยกตัวอย่างนะ คุณอาจจะพุ่งเข้าไปหาเขาหรือว่าอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างที่ใจร้อนในความสัมพันธ์นี้ค่ะ แล้ว มันอาจจะทำให้คุณมีน้ำตาซึมในเดือนพฤศจิกายนนี้ เพราะว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้ตรงใจคุณทั้งหมด มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เป็นดั่งใจคุณไปซะทุกอย่างอะชาวราศีกรกฎ สิ่งที่คุณอยากได้เขาอาจจะให้คุณไม่ได้ คำตอบที่คุณอยากได้ มันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่คุณอยากฟังอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะในเดือนนี้ไม่อยากให้คุณระวังในเรื่องของการทะเลาะกันกับเขา แล้วก็อยากให้คุณนะคะลดความใจร้อนของตัวคุณนิดนึง จริงๆแล้วความใจร้อนของคุณเนี่ยมันสามารถที่จะควบคุมได้นะ เพราะว่ามันไม่ใช่นิสัยหลักของคุณใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเมย์มองว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคุณอาจจะต้องใจเย็นๆสำหรับบางท่านถ้าเกิดว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วเรื่องนี้ค่ะมันอาจจะผิดศีลธรรมแบบเนี้ย มันอาจจะทำให้คุณตัดสินใจที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง มันเลยทำให้เดือนนี้คุณอาจจะมีน้ำตาซึมบ้างนะคะ ใน ในบางครั้งในบางช่วงเวลาของเดือนนี้ แต่เมย์มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างแหละมันจะขับเคลื่อนไปได้ มันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นได้ ในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะเริ่มกลับมาโฟกัสที่ความสุขของตัวเอง คุณจะเริ่ม กลับมา control ชีวิตของตัวเอง แล้วก็พยายามพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันทำให้คุณมีความสุข แต่ทีนี้สิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนคุณเลยก็คือหนึ่งเลยอะค่ะ ความใจร้อนของคุณเนาะ อยากให้คุณใจเย็นลงนิดนึงค่ะ อะไรที่เสี่ยงต่อการเป็นดราม่าอะไรแบบเนี้ย อาจจะต้องหยุดนิดนึง เพราะว่าในเดือนนี้มันมีเกณฑ์นะที่ คุณอาจจะระเบิด ความรู้สึกของตัวเอง หรือว่าคุณอาจจะแบบปลดปล่อยความ toxic ให้ออกไปจากชีวิตของคุณอะเนาะ เหมือนแบบ ให้ทุกอย่างมันเคลียร์มากขึ้นแบบเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาขอไพ่คำแนะนำกันหน่อยนะคะ ชาวราศีกรกฎนะ ไพ่คำแนะนำอยากบอกอะไรกับคุณ คุณได้ไพ่ใบแรกกับคนโสดเลยนะ ในเวลานี้อะค่ะ คุณจำเป็นที่จะต้องเปิดใจนะคะ ให้กับความรักได้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณ แต่จากหน้าไพ่ของคุณอะสิ่งที่เมย์สัมผัสได้จากหน้าไพ่อะไพ่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะว่าเปิดหัวใจของคุณให้กว้างๆนะ แล้วก็เรียนรู้จากสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณมากกว่าเมย์รู้สึกว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ชาวราศีกรกฎ มันมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะมีน้ำตาซึมอย่างกับที่เมย์บอกไป เพราะฉะนั้นนะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องเปิดใจกว้างๆนะ ถ้าคุณต้องการความรักครั้งนี้จริงๆ หรือถ้าคุณต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้จริงๆอะค่ะ ก็อย่างกับที่เมย์บอกเลยคือ คุณอาจจะต้อง ลดความใจร้อน แล้วก็หลีกเลี่ยงการประทะ หลีกเลี่ยงการมีดราม่า แล้วก็การมี toxic ในความสัมพันธ์นะคะ ในเวลานี้คุณจะต้องแบบเปิดใจของตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วก็อยากให้คุณเชื่อไว้เลยค่ะว่าความรักที่คุณปรารถนา ความรักที่คุณต้องการเนี่ย เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ อืม ให้คำแนะนำใบสุดท้ายของคุณนะ มัน มันค่อนข้างที่จะชัดนะว่าแบบในเวลาเนี้ยการเริ่มต้นของคุณน่ะ มันเริ่มเกิดขึ้นแล้วอะ เหมือนกับคุณเริ่มเข้าใจคำว่าพอแล้วอะ คุณเริ่มเข้าใจคำว่าไม่ไหวแล้วอะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบ รักเขาแล้วก็รอเขาด้วยความรู้สึกที่มีความหวัง รอเขาด้วยความรู้สึกดีอย่างเงี้ยค่ะ คอยมอบความรักแล้วก็ความรู้สึกดีให้กับเขา แต่ว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี้ย เหมือนคุณค่อนข้างที่จะเข้าใจแล้วว่า คำว่าพอแล้วอะ มันสะกดยังไง แล้วคุณจะทำยังไงกับชีวิตของตัวเอง คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว คุณอาจจะได้ยินเสียงของตัวเองอะ พูดกับคุณอยู่บ่อยครั้งว่า เฮ้ย ไม่ไหวแล้วนะ พอแล้ว แบบเนี้ยค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนเนี้ย หัวใจของคุณมันอาจจะดังว่าแบบพอแล้วนะคะ และสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณก็คือว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณพอแล้วอะค่ะ ไม่จำเป็นเลยนะ ที่คุณจะต้องไป ไขว่คว้า ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องวิ่งไล่ล่า หรือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรทั้งนั้นเลยอะค่ะ ถ้าคุณต้องการความรักเนี่ย คุณนี่แหละคือความรักที่ดีที่สุดของตัวคุณเอง ไม่ต้องไปที่ไหน ไม่ต้องไปหาจากที่ไหน คุณมีความรักอยู่รอบๆตัวคุณอยู่แล้ว คุณมีคนที่รักคุณอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนที่รักคุณในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเอง คุณพ่อคุณแม่คุณ คนในครอบครัวคุณ ทุกคนนะคะ รักคุณ ขอเพียงแค่คุณต้องมองให้เห็นถึงความรักของพวกเขาเหล่านั้น อันนี้คือสิ่งที่เมย์อยากแนะนำนะคะ สุดท้ายแล้วความรักที่มันดีที่สุดอะค่ะ มันก็เกิดจากตัวคุณเอง ก็จะประมาณนี้สำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เมย์เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง ก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ เดี๋ยวเมย์ขอไปเปิดดวงให้กับคนมีคู่ที่มีประเด็นกันต่อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ใน part ของคนมีคู่ที่มีประเด็นนะ เดี๋ยวเรามาเช็คลัคนาราศีนะคะ ของคู่ของคุณ แล้วก็คนที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณในเดือนนี้ด้วยนะคะ ถ้ามีนะ ราศีแรกนะคะ ราศีพฤษภค่ะ ธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุมนะคะ ราศีมังกร ราศีกรกฎค่ะ แล้วก็ราศีตุล เด่นตุลนะคะ ในเดือนนี้ มาเดี๋ยวเรามาเช็คสถานการณ์ความรักของคุณและเขาคนนั้นกันก่อนเลยนะคะ ก็ในส่วนของสถานการณ์ความรักอะค่ะ มันอาจจะสลับกันได้นะคะ ความรู้สึกเขา ความรู้สึกคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ เมย์แนะนำให้คุณนำไปปรับใช้ในหน้างานของคุณอีกทีนะคะ เมย์รู้สึกว่าชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ เอ่อเมย์รู้สึกว่าชาวราศีกรกฎที่ผ่านมาค่ะคุณอาจจะมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างกับความสัมพันธ์นี้จริงๆอ่ะคุณมีความรักให้กับเขานะคุณมีความรักคุณก็ยังคงรักเขาเหมือนเดิมแหละ แต่เมย์รู้สึกว่าคุณน่าจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองอ่ะบางท่านคุณเป็นโสดเรียบร้อยแล้วนะคะบางท่านคุณ move on แล้วเรียบร้อยในเวลานี้คุณกับเขาอาจจะห่างกันแล้วก็อาจจะอยู่ในช่วงของการปรับตัวที่จะแบบ จากความสัมพันธ์ที่มีคู่อ่ะกลายเป็นคนโสดแบบนี้ค่ะ หรือว่า ใครบางคนในที่นี้ตัวเขาอาจจะเหมือนกับคนที่เป็นโสดเลยในเวลานี้ทำอะไรตามใจตัวเองนะคะแล้วก็ อาจจะกลายเป็นคนที่แบบ นิ่งไปเลยอะค่ะนิ่งใส่คุณเงียบใส่คุณไม่พูดไม่จากับคุณแบบนี้ค่ะ แต่ที่แน่ๆในความสัมพันธ์นี้ค่ะสิ่งที่ไม่มองเห็นนั่นก็คือการ move on ของใครบางคน มันมีโอกาสสูงมากเลยค่ะที่ชาวราศีกรกฎในบางท่านในบางคู่เนี่ยคุณตัดสินใจแยกทางกับคู่รักของคุณแล้วหรือว่าพักเบรกความสัมพันธ์นี้ คุณอาจจะแบบเดินทางท่องเที่ยวหรือว่า เดินทางไปพักผ่อนแล้วก็ไปใช้ชีวิตของคุณนะคะแต่สิ่งที่ไม่มองเห็นเลยก็คือคุณน่าจะแบบ move on เรียบร้อยแล้วอะค่ะความสัมพันธ์นี้มันอาจจะทำให้คุณเป็นทุกข์ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่ได้ให้ความสุขกับคุณอีกต่อไปแล้วอะอยู่ไปแล้วมันมีแต่ทำร้ายคุณทำให้คุณต้องเจ็บปวดทำให้คุณต้องเสียใจมันเลยทำให้ชาวราศีกรกฎในบางท่านคุณตัดสินใจ move on move on กลับมาอยู่กับตัวเองค่ะถามว่ามีคิดถึงไหมมีมีน้ำตาซึมไหมมีค่ะในบางครั้งที่คุณนึกถึงคู่รักของคุณส่วนมากแล้วจะเป็นในเรื่องของตอนกลางคืนถ้าเป็นตอนกลางวันที่คุณทำงานแบบนี้ค่ะคุณอาจจะพยายามฮิวได้คุณอาจจะแบบไปสนใจเรื่องอื่นๆได้แต่ถ้าเป็นในช่วงตอนกลางคืนที่คุณอยู่คนเดียวอะค่ะเมย์รู้สึกว่ามีซึมนะ มีเหงามีเศร้า แล้วก็ความรู้สึกของคุณมันอาจจะแตกสลาย อาจจะอยู่ในช่วงของการแบบฮิวใจอาจจะอยู่ในช่วงของการที่แบบปรับโหมดตัวเองอะค่ะ อันนี้ลองเอาไปปรับใช้หน้างานของคุณอีกทีนะว่าคุณเป็นคนเดินออกมาหรือว่าเขาเป็นคนเดินจากไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณแล้ว ชาวราศีกรกฎ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจ move on หรือว่าไม่ว่าคุณปรารถนาการเริ่มต้นใหม่ มันจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ขอเพียงแค่คุณอดทนนะคะ ถ้าคุณ move on ออกมาแล้ว แล้วคุณรู้สึกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของการฮีลใจอะขอให้คุณอดทนอีกนิดหนึ่งนะคะ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของดวงชะตาของคุณในเรื่องราวของความรักอะค่ะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แล้วก็รวมถึงการใช้ชีวิตของคุณด้วยค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องประคับประคองความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ต้องประคับประคองหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณรับผิดชอบอยู่นะคะ คุณอาจจะต้องแบบไปทำงานด้วย แล้วก็ใจก็ต้องฮีลด้วยแบบนี้ค่ะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกหนักหน่วง มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยอะค่ะ แต่ตามหน้าไพ่ของเมย์เนี่ย ในเดือนพฤศจิกายนเนี้ยมันจะเป็นไพ่ของการอดทน ความเข้มแข็ง แล้วก็ความแข็งแกร่งในตัวของคุณนะคะ ที่คุณจำเป็นที่จะต้องดึงมันออกมาใช้นะคะ ในเดือนนี้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันพังจริงๆนะ ชาวราศีกรกฎ มันพังจริงๆค่ะ มันแบบ มันทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคอะ มันช็อก แล้วก็เป็นความรู้สึกที่แตกสลายในหลายๆเรื่อง ในหลายๆอย่างที่มันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างใจของคุณนะคะ บางครั้งคุณอาจจะไม่ได้แบบทำใจไว้ก่อนว่าวันหนึ่งเราจะต้องแยกทางกัน หรือว่าดวงความรักของเรามันจะเป็นแบบนี้นะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะเมย์มองว่าการเริ่มต้นใหม่ของคุณนะคะ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามสำหรับชีวิตของคุณค่ะ วันหนึ่งอ่ะคุณจะเติบโตมากขึ้นในเส้นทางของคุณ วันหนึ่งอะค่ะชีวิตของคุณอ่ะมันจะไปได้สวยกว่านี้นะ เมย์เชื่อนะคะว่าการเริ่มต้นใหม่ของคุณนะคะ มันจะไปได้สวยงามกว่านี้ คุณจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่ คุณจะได้เจอกับคนที่เขาจะเข้ามามอบความรักให้กับคุณน่ะ เป็นคนใหม่ๆที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ หลังจากที่คุณนะคะ จบความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย มันทำให้คุณรู้สึกเป็นทุกข์ เมย์รู้สึกว่าคนคนนี้ เขาพร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ แต่ทีเนี้ยคือเขาว่าอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปอย่างน้อยมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผ่านสถานการณ์ที่แบบรักสามเศร้าเราสามคน ความสัมพันธ์ที่มันมีมากกว่าคนสองคนนะคะ ขอให้รู้ไว้เลยค่ะว่าการที่คุณเดินออกมาเนี่ยมันคือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเอง มันจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดของเขาสองคนไหม อันเนี้ยเมย์ไม่รู้ แล้วคุณก็ไม่รู้ด้วย แต่สิ่งที่คุณรู้ได้อะนั่นก็คือโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆค่ะ สิ่งดีๆอ่ะมันจะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณอย่างแน่นอน อันนี้คือสิ่งที่เมย์รู้แล้วตัวคุณก็จะรู้ด้วยนะคะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันทำร้ายจิตใจของคุณในทุกๆวันน่ะ เนี่ยมันเป็นไพ่ของการจบจริงๆนะ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ จบเพื่อสิ่งใหม่ๆ จบเพื่อสิ่งที่ดีกว่า คุณอาจจะได้เจอกับคนใหม่ๆที่แบบเขาเป็นชาวต่างชาติด้วยอะค่ะ เมย์ถามคุณแค่คำเดียวเลยนะว่าแบบถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่เขาโกหกคุณ เขาไม่พูดความจริงทั้งหมดกับคุณ แล้ว คุณเชื่อเหรอว่าวันข้างหน้าเขาจะไม่โกหกคุณอีก การที่คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่เขาโกหกคุณ เขาไม่พูดความจริงกับคุณเนี่ย มันก็คือความสัมพันธ์ที่ไม่ซื่อสัตย์แล้วนะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมย์อยากให้คุณนะคะ รู้ไว้เลยค่ะว่าการจบครั้งนี้มันไม่ได้หมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณมันจะจบลงไปด้วย คุณจะยังคงมีสิ่งอื่นๆที่อยู่ในชีวิตของคุณค่ะ คุณจะยังคงมีสิ่งดีๆที่คุณสร้างมันขึ้นมาได้ใหม่ การจบในครั้งนี้ค่ะ มันเป็นเพียงแค่การจบความทุกข์เท่านั้น มันไม่ได้เป็นการจบความสุขของคุณนะ ชาวราศีกรกฎ การเริ่มต้นใหม่อยู่ไม่ไกลแล้วนะคะ โอกาสใหม่ๆ ความสุขมันก็กำลังจะเข้ามาแทนที่ความทุกข์นี้ค่ะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าในเวลานี้ค่ะ คุณจะรู้สึกเศร้าใจเสียใจหรือว่า รู้สึกหนักหน่วงมากแค่ไหนอะเมย์อยากจะบอกเลยนะคะว่าสุดท้ายอะคุณจะผ่านไปได้แน่นอนค่ะ ความสุขจะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะ ขอให้คำแนะนำให้กับคุณหน่อยค่ะ เนี่ย เมย์เพิ่งจะพูดกับคุณเลยว่าสิ่งใหม่ๆอ่ะคุณสามารถที่จะสร้างมาได้นะคะ คุณสามารถที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาได้ สร้างมันขึ้นมาให้กับตัวคุณได้ค่ะ แล้วไพ่อ่ะก็อยากจะบอกกับคุณด้วยนะคะ ว่าขอให้คุณมั่นใจในสิ่งที่คุณสร้างมันขึ้นมา สิ่งใหม่ๆที่คุณกำลังสร้างต่อจากนี้ โอกาสใหม่ๆที่คุณจะได้รับค่ะ ขอให้คุณมั่นใจไว้เลยค่ะ ว่าคุณมีพลังมากพอที่จะทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้สำเร็จ คุณมีพลังมากพอค่ะ ที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมา อะไรที่ไม่ใช่ของคุณค่ะ วันใดวันหนึ่งมันจะต้องจากไป และบางสิ่งบางอย่างที่เป็นของคุณจะเข้ามาแทนที่ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้คุณเชื่อไว้เลยนะคะ ว่าคุณมีพลังมากพอที่จะสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเอง คุณคือผู้เลือกความสุขนะคะ ความสุขไม่ได้เป็นผู้เลือกคุณ